เขาแก่พักเลย
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ช่องยายม้วนคนเดิมจะพาพ่อแม่พี่น้อง
อยากได้ก็เอาติละ
ไปชมความสำเร็จทางด้านการเกษตรของชาวบ้านหนองขอนนะคะ
อยู่อัน ไปเอาดอกไม้น้ำเหล้านี่เอาหยอดดอกไม้
ตามยายม้วนมาเลยจ้า
เอาไปฝากเราเราก็เฮ็ดขายหน้าร้านเรา มันก็ขายทางละห้าสิบบาท แล้วก็ไปซื้อคู่หน่วยละสิบองสี่ละมาแล้วก็มาคอยปักแล้วก็ได้ขายของเราอยู่ได้ล่ะ
กับผู้บ่มีคือตู้ข่อยนี่แหละเนาะ
เออเอาไปฝากเราถังเดียวเราก็เฮ็ดได้บักหลายดึง
เออ เออ
ว่ามันตัดซ้ำได้นะ
อืม
ถ้าสิซ้ำต้องซ้ำยังมาแรงเอาไว้ในห้องอาทิตย์หนึ่ง
เอาดินใส่บ่
อ่ะดินดินหนาหน้าเด้
เป็นเพาะต้นกระแยงจ้ะพี่น้องผักกระแยง
ดินเราไปเอาดินจกให้ดินให้หน้าเด้
อืม
ดินหนาหน้าน่ะ
โอ้นี่ผักกระแยง เพิ่นเพาะก็ได้ขาย
เป็นข่อยเพาะผ้าใหญ่ที่
กระถางละห้าสิบบาท
ข่อยสละหน้าลองหนึ่ง
ลงไปอยู่เห็นบ้านอย่างนั้นเขาเจ้าเฮ็ดกันเบิดบ้านหนึ่ง
แต่บ่ได้มีมาตั้งนี่แล้วมันเฮ็ดบ่ทัน
ขายดี
ก็มันจะได้ขายแตะกี้
กะเพราก็มีแต่ยอดใหญ่ๆเนาะ
มันลงทุนมันก็พักแยงนั่น พักแยงมันเพิ่นยังอยู่
มะเขือยาว กะเพราก็มีแต่ยอดใหญ่ๆเนาะ มึงเนี่ย เท่ายี่หร่าเอาอยู่บ่ ผักยี่หร่าเอาอยู่บ่ ยี่หร่า
ตัวนั้นมันสิใบแหลมใบหน่อย มีใบหน่อยก็ใบม่อน มีใบม่อน
เนื้อตา ผักยี่หร่านี่เอาบ่
การตัวนั้นเด็ดนั่นหลายได้หลาย
นี่ดอกไม้
อันนั้นจะตัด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 
ตัดก็หนีบเลยแม่นบ่
ตัดลงไปยานสามคอเลยมันเจ้าการ เอาใบตรงกล้วย หั่นมันจังบ่เอานะ
เออ
เอายางหัดมาก็ตั้งน้ำไว้ให้มันออกห่างจังไปปลูกก็ได้
อืม โอ้จังไม่ปลูกติ
งาน
เคยเอาไปปลูกน้ำนาบักหอยเชอรี่กินแล้วเบิด
ปลูกใส่กระมังสิละนี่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 
อืม
อืมแม่นแม่นอืม
กระมังใบเศร้านี่
อืม
ซื้อมาว่านี่ไปจกดินหนาหน้าเฮานี่
มังน่ะง่าย เออ ดินอ่อนๆติ
แม่น
เอาสองใบที่ตาใบใหญ่ก็ใบน้อย
บ่แล้วจะไปปลูกก็เอากะว่าบ่เป็นทางนี่กลับมาเอาใหม่
<laughs> ต้นนั้นใบน้อยว่าแม่นบ่นะ
ลง
ไปน้อยอืม
แม่น สิมีใบมุ่นนี่นี่ใบมุ่น
นี่ใบใบใหญ่ๆนั่นใบใหญ่ๆนะ
นี่ใบมุ่นนั่นใบ
มันใบใหญ่ๆนะ
เอามาที่ละเราสองคน
นี่สองพัน
เออคนละพัน
สองพัน
สองอันบ่อันเดียว
ห้าสิบเออ เออ
เอามาลงให้หมดตัว
อันนี้ร้อยกี่นี่
หอมตัวละเนาะห้าสิบเป็นร้อยวะ
กองละห้าสิบ หอมเป็นขยงหน้ามัน
เห็นเพิ่นปลูกกันเป็นนาเนาะ
อันอันม้วนมันเป็นดอกอันเนี้ยเอาไป
บ่นั่นเนาะ บ่ต้องไปเสนาหรอกปลูกเฮียนต้องไปบ่ได้ไปหาบ่ยาก
โอ้นี่บ่เฮ็ดไว้จังสี่บ่เอาไปส่ง
กระป๋องละสาวม้วน
ดอกไม้จ้ะพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดขายได้เป็นเงินเป็นทองเบิดนะคะ <laughs>
อ้าว
แวะมาได้ผู้ใดอยากได้ต้นไม้จะมีทุกสายพันธุ์นะคะ บ้านหนองขอนแม่นบ่น้อง บ้านหนองขอนเพิ่นเฮ็ดเป็น
อยู่หลังอบตหนองคอน
จ้ะเพิ่นเฮ็ดเป็นอาชีพเลยเนาะ
อ่า
มีกันทุกอย่างเลย อยากได้อีหยัง โอ้ยต้นหมอนเบอรี่ ที่ต้นหมอนเบอรี่ เอาดอกเงี้ยงละทั้งพี่บ้านนี่ แต่จะมาดอกงามแต่นี่ นี่เบิดทุกอย่างอโลดพี่น้องเลย นี่สวนเพิ่น ข้าเจ้าก็อยู่บ้านอยู่เฝ้าอยู่ขายเบิดมือจ้ะข้าเจ้าบ่ได้ไปใส่พี่น้องจ้ะ คุณเจ้าของเพิ่นปลูกแคมปลูกขึ้ม อยู่ทางไหนพุ่นค่ะ สองข้างทางมีเบิดจ้ะพี่น้องโอ้ยพระเจ้าเฮ็ดเป็นอาชีพเลย เอาต้นไม้ไปส่งเขาบอกล่ะ โอ้ยต้นนี้เพิ่นก็เฮ็ดได้ดีเนาะเบิ่งดอก จะมางามแท้ พันต้นไม้ ดอกอันนั้นต้นละนี่ดอกเอ็นอาร์ กินน้ำอยู่เบิดมือแม่นบ่ <laughs> แต่ไม่เฮ็ดได้ดีเนาะ ใครก็ทุกคนไปเฮ็ดสวนบักพริกอยู่ตัวนี้ งาม จ้ะ นี่ทุกสายพันธุ์จ้ะพี่น้องต้นไม้สวยๆงามๆนะคะ มีทุกสายพันธุ์เลย ไปอยากได้พันธุ์อย่างมาเลาะทุกครัวเรือนจ้ะพี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดเป็นเศรษฐกิจหมู่บ้านเขาเจ้าเลย บ่ได้ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ด หัวเฮ็ดสวนให้ยากคือ บ้านยายม้วนเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้พี่ได้เท่าทุเรียน เออ
มีแต่บอกอยากๆอยู่
มีเบิดทุเรียน นี่มังคุดแม่นบ่นี่ นี่มังคุด นั่นต้นสตอ นี่บักทัน นี่มังคุดอู้นี่นี่นี่เขาเจ้าอัน ซ้ำต้นนะนี่ผักขา ต้นลำไยเป็นต้นทุเรียน ยายม่วนจะมาเบิ่งต้นทุเรียนไปปลูกจ้ะพี่น้องมือนี่ จะไปลงเบิ่ง หามันได้ กิน บ่ได้ขายก็มันได้กินเบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่เบิดนะคะ ต้นบักมี่ก็มีหลายสายพันธุ์จ้ะมีทุกสายพันธุ์เลยนี่ บักมี่บักโหด มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอมีหมดเลยจ้า มะม่วงจ้า
ทุเรียนยังว่าทุเรียน
อยากมาเบิ่งบักทุเรียนจ้า ต้นน้อยต้นใหญ่ราคาเท่าไหร่คะ นี่นะคะ เจ้าของสวนเพิ่นกำลังสิออกมา เออนี่กับพาพี่น้องสมสวนกันพอสมควรแล้วนะจ้าพี่น้องจ้า ขอ ตัวเพียงซ้ำนี่นะคะใครอยากได้ก็เชิญจ้าบ้านหนองขอนนะคะ นี่ต้นไม้ทุกสายพันธุ์จ้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ